สวยมาก ดีมากฮิตมากคลาสสิกมากเลยอ่ะ
ใช่เลยอ่ะ หนักไหมคะ
ขอดมนะคะ เป็นโรคจิตเป็นโรคจิตชอบดมหนัง
เออ ด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ สไตลิสต์จาก OK Magazine Thailand วันนี้เรามีนัดกับเซเลบริตี้ของเรากับภารกิจตามหากระเป๋าหนังจระเข้ที่มีมูลค่ากว่าครึ่งล้าน ก็เท่าไหร่อ่ะ500,000นี่ก็ใกล้ถึงเวลาละ เดี๋ยวเราลองตามไปดูกันเลยดีกว่า
พี่วอก
อ้าวคุณจ๋าสวัสดี
มาแล้วสวัสดีค่ะ
มาตรงเวลามากๆเลยดีใจมากคุณจ๋าที่วันนี้แบบอุตส่าห์เจียดเวลามาช้อปปิ้งกับเรา
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เลี้ยงแต่ลูกอ่ะอยากช้อปปิ้งมานานแล้ว
คุณแม่น้องพอเนอะคุณแม่คนล่าสุดของเรา เป็นยังไงบ้างคะลูกชาย
สบายดีค่ะลูกชายก็แข็งแรงตอนนี้ก็เลยเริ่มแม่เริ่มออกไปไหนมาไหนได้แล้วได้
น่ารักมาก เริ่มแบบเจียดเวลามาแบบช้อปปิ้งต่างๆ
จัด
ได้แล้วเนาะ
ไม่ช็อปนี่คงขาดใจตาย
ใช่ไหม ครับใช่ใช่ก็วันนี้เราจะพาคุณจ๋าไปดูกระเป๋า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าหนังจระเข้ที่แบบคัดพิเศษไปเป็นอย่างดี
ค่ะ
มูลค่ากว่าครึ่งล้าน
อ๋อ จ๋าได้ยินมาแล้วจ๋าก็เลยบอกว่าตายแล้ววันนี้ต้องมาดูให้ได้เป็น
ใช่ไหม เห็นแล้วแบบอยากรู้เลย
บุญตาเลย
ว่ามันจะเป็นยังไงคุณจ๋าเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่ากับร้าน pellevah ของเราตรงนี้นะ
ค่ะ ไปดูกัน ค่ะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหมือนกันนะดีใจอ่ะได้ช็อปคุณจ๋าอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ที่นี่ pellevah ปาริชาติคอร์ทสาขาอนันทราสยามของเรา
อืมค่ะ แล้วค่ะ
แต่ละ item ของเขาดูแบบ
exotic
ว่าเห็นแล้วแบบว้าวว่าโอ้สวยมากสไตล์การแต่งตัวคุณจ๋าก่อนปกติคุณจ๋าเป็นคนแต่งตัวยังไง
ใช่ ติกเลยละ เป็นแต่งตัวใส่สูทแล้วก็เท
ก็ เท่ๆ อย่างนี้เนาะมีความ
่ๆใช่ใช่เพราะว่าเราจะไม่ค่อยผู้หญิงเยอะมาก
masculine เบาๆใช่ไหม ก็เป็นแบบ working woman อะไรอย่างนี้ต้องมีประชุมมีทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคุณจ๋า
เพราะเราต้อง คือต้องใส่เสื้อคือตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนได้อะ ไม่ใช่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ได้มากเกินไป
pellevah เขาก็มีเซเลบริตี้ถือมาแล้วมากมายคุณจ๋าไม่แน่ใจว่าจะพอจะจำได้ไหมที่คุณชมพู่เอาไปถือที่เมืองคาน
ค่ะ เอาเห็นเห็น ใช่สวยมากเลยอ่ะ
ดีมากมาก
ใช่นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยเออใบนั้นจำได้
ใบนั้นใช่ไหมสวยสวยมากแล้วเราก็ได้เอามาถ่ายขึ้นปกใน OK Magazine ด้วยรุ่นนั้นที่เห็นของจริงเนี่ยด้วยแบบ
อ่ะใช่เห็น
texture หนังดีไซน์ต่างๆ คือดีมากคุณจ๋า
ดีดีจะอยากเห็นใกล้ๆเลยอ่ะใช่
อยากเห็นใกล้ๆเดี๋ยววันนี้เรามีเด็ดกว่านั้นคุณจ๋าเพราะเขาจะมีรุ่นที่ออกแบบร่วมกับแบรนด์อาชีสตูดิโอ
คือ ดังมากนะ
ดังมากคุณพี่ค่ะไหนลองหยิบมาให้น้องดูหน่อย
ค่ะ
นี่เลยคุณจ๋าสีไหนดีคุณจ๋า อันนี้เขาทำมาจาก
สวยนะ
จระเข้น้ำเค็มค่ะส่วนท้องใช่ค่ะ
จระเข้น้ำเค็ม
อืม
ส่วนท้อง
พันธุ์
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้มาในราคา
อยู่ที่195,000
195,000 บาท ข้างในทำจากหนังวัวเกรดพรีเมียมนี่ใช่ไหม
อืม
อะไหล่เราทำจากทองเหลืองชุบทอง 14K นะคะใช้เทคนิค
เอาจะ ทอง
อ๋อ
เดียวกันกับทำจิวเวลรี่ค่ะ
อ๋
โอ้ย ใช่แต่ชอบ
ดูใกล้ๆมันสวยมากเลยอ่ะ
แต่ว่ากลางวันก็สวยกลางคืนก็สวย
กลางวันมันได้หมดเลยแบบ
ใช
all day all night มากเลยอ่ะ
่ แค่ใส่กลางวันเดียว
แล้วก็อันนี้ all day ยุน all day ของเราก็อันนี้ก็ร่วมกับอาชีสตูดิโอเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้ก็
อันนี้มันในราคาเท่าไหร่นะคุณพี่ 150,000 บาท
มีสายใช่ไหมคะ
มีสาย
น่ารักมากเลยใช่ใช่
กำลังมาเลยคุณจ๋าเป็นแบบ mini bag แบบเบาๆแล้วก็ cross body ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวก็ได้
ระหว่างอันนี้เดี๋ยวเราลองไปดู
ฮะ อะไร
ใบที่อะไรนะใช้หนังส่วนท้องจระเข้ถึง6ตัว6ตัวอันนี้เนาะ ชื่อรุ่นอะไรนะคะคุณพี่อันนี้
อุ้ยสวยงามมาก
โอ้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 
แล้วสีมันสีแมทด้วย
สวยมาก
หนักไหมคะ
คลาสสิกมากเลยอ่ะขอดมนะคะ
เออ
เป็นโรคจิตเป็นโรคจิตชอบดมหนัง
เบาด้วยอ่ะ
<laughs> วิเบาเออดีคุณสามีน่าจะ happy นะถ้าเห็นนะ
คุณสามีต้องแบบ ไถนาแล้วก็มาซื้อได้ค่ะทำงานหนักมาก
ออกมาวันหนึ่งเขาไปกระหน่ำมากสวยสวย
สวยเนาะ
made to order ด้วยป่ะคะ
ดูเท่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะต้องมีค่ะเพราะว่าเราไม่มี
กี่วันคะ
ตัวนี้ประมาณ1 เดือนนะคะในการออเดอร์
อันนี้ต้อง made to order นะครับเวลา1 เดือนแต่เห็นเขาบอกว่าช่างคนเดียวกันทำ
ค่ะมีตั้งแต่เลือกหนังจนถึงการย้อมแล้วก็ฟอกแล้วก็ขึ้นโครง
อ๋อ
กระเป๋า
ใบนี้ใช้ช่าง1คน
ค่ะ
ค่ะ
จระเข้ส่วนท้อง6 ผืน
หกตัว
ใช่ค่ะ
60 ชั่วโมง
60 ชั่วโมง
60 ชั่วโมงต้อง pre-order นะไม่ใช่แบบเดินดุ่มๆมานี่ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้ต้องเป็นแบบว่าของขวัญพิเศษ
อันนี้คือวางโชว์อย่างนี้ใช่ไหม
ของขวัญพิเศษ
พิเศษมากๆนะคุณจ๋าอันนี้มาในราคาเท่าไหร่นะ530,000 บาท
530,000เลยเหรอคะ
โอ้สัก อีกใบหนึ่งที่คุณจ๋าน่าจะ happy นะเป็นกระเป๋าเป็น
ไปไหนคะ อันไหน
makeup ใช่ไหมนี่น่ารักมาก
ตายแล้วมีล้อด้วย
ใช่ใช่มีล้อเดี๋ยวฝากอันนี้ก่อนนะคะ
ปกติจะนึกว่าแบบว่า makeup เขาไม่มีล้อ
นี่ไงนี่ไง ปิดมาอย่างนี้ใช่ไหม เปิดออกมาก็จะเป็นแบบ make เนี่ย
ตายแล้ว
อุปกรณ์ไอ้นี่ makeup ต่างๆ
สวยจังเลยนะคะเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
สวยงามมากๆคุณจ๋า เรียบร้อยเนาะ
ห้ามทำแป้งหก
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวจะโดน
<laughs> เราจะไม่สบายใจนะคะถ้ามันหก
เดี๋ยวจะอยู่ใน
ใช่ไหมสวยจังเลยอ่ะอันนี้ข้างในก็ทำจากอันนี้ทำจากอะไรบ้างหนังลูกบัว
ลาย
แล้วก็มีรุ่นนี้คุณจ๋า belt bag ของเรา
อืม โอ้ยตอนนี้กำลังฮิตเลยอ่ะ
โอ้ฮิตมากคุณจ๋าก็ได้นะเอาไป adapt ใช้กับชีวิตประจำวัน
ว่ามือไม่มี
ใส่นมใส่ผ้าอ้อมโลกอะไรอย่างนี้
มือไม่พอเราก็ต้องใช้แบบนี้
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คลาสสิกมากเลยนะคุณจ๋าอีกหนึ่ง item คลาสสิกที่แบบ
คลาสสิก กระเป๋าที่ ใช่
ถือไปไหนก็ได้อะเอาจริง
จริงจะสวย
ได้ทุกเวลา ทุกกาลเทศะ
ดูแล้วมีหลักฐาน
น่าเชื่อถือขึ้นมาอีกระดับ
ดูแล้วมีเงิน
ทางที่แบบ
มีเงินในกระเป๋าแต่จริงๆเงินอยู่ตรงกระเป๋าหมด
น่าเชื่อถืออยู่แล้ว <laughs> เงินไปอยู่ที่นี่หมดแล้ว คุณพี่เดี๋ยวขอเรียนเชิญทางนี้นิดนึง exclusive อีกหนึ่งรุ่นคืออะไรนะ
ใช่ไหมคะ
แอบเห็นแล้วละสวยมากคุณจ๋า
ร่วมกับคุณนักรบมูลมานัสนะคะ
คุณนักรบบุญมนัสซึ่งเป็นศิลปินที่แบบมีชื่อมากๆ
เท่เนาะ จริงๆเดี๋ยวนี้มันต้องมี limited edition แบบนี้
จริงๆจริงๆต้องมีอะไรแบบนี้
อาหารในเหมือนได้ถือคนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่คือถือแล้วแบบปังอะ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคุณจ๋าวันนี้มาเยี่ยมเยียนช็อป pellevah ของเรา
ทำใจไม่ได้ไม่รู้คือเลือกไม่ถูกตอนนี้นะถ้าให้ตัดสินใจนะชอบอันนี
ไปไห้น
ชอบใบนี้มากแอบเอาไว้
แอบไว้คุณจ๋าแอบไว้กลัวมีคนมาหยิบ
ไม่เพราะว่ามันแบบ
แต่ใบนี้ดีจริง
มันดูดีไซน์อ่ะแล้วเราก็แบบมีความรู้สึกว่ามันใช้งานได้แล้วคนก็คงแบบ
เนาะ
เฮ้ยกระเป๋าอะไรทำไมสวยจังกระเป๋า pellevah เนี่ยสวยมาก
จริงๆใครเห็นก็ต้องแบบเอ๊ะคุณจ๋าถืออะไรถือของอะไร
เออใช่ไง เราไม่ได้
น่าจะโอเคละใช่ไหมได้ใบที่ถูกใจละ
เราไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแน่
นั่นน่ะสิแน่ๆแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาช้อปปิ้งกันอีกคุณจ๋า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
วันหลังหนีน้องพร้อมอีกนะ
ใช่ใช่ชอบวันนี้สนุกค่ะขอบคุณมาก
วันนี้สนุกมากคุณจ๋าขอบคุณมากๆครับ